สุดยอดจริงๆร้องแค่สองเพลงแต่ดังและอมตะมาจนทุกวันนี้ มีนักฝันนักเพลงนักร้องไม่น้อยที่เพียรพยายามสร้างผลงานเพลงออกมาเพลงแล้วเพลงเล่านับสิบนับร้อยเพลงแต่เพลงเหล่านั้นเงียบหายไปกับกาลเวลาไม่เป็นที่รู้จักไม่เป็นที่จดจำได้แต่มีนักร้องในตำนานอยู่ท่านหนึ่งในชีวิตของท่านร้องเพลงไว้แค่สองเพลงแต่เป็นสองเพลงที่โด่งดังสร้างชื่อและยังอยู่ในความประทับใจของแฟนเพลงมาจนทุกวันนี้ชื่อของท่านคือเพ็ญพักตร์ ลักขณาอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เรียบเรียงประวัตินักร้องในตำนานท่านนี้ไว้ดังนี้เพ็ญพักตร์ ลักขณามีชื่อจริงว่าประภา ศิริคำเกิดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่บ้านช่างหล่ออำเภอบางกอกน้อยกรุงเทพบิดาชื่อเรือเอกสมนึกมารดาชื่อเพ็ญศรีสิริคำเป็นคนอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเพ็ญพักตร์จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยหลังจากเรียนจบก็ตระเวนประกวดร้องเพลงตามงานวัดในกรุงเทพและตามวงของครูพยงมุกดามีแพ้บ้างชนะบ้างหลังจากนั้นเธอก็ไปเป็นนางรำอยู่กับรำวงคณะดาราน้อยที่ชลบุรีซึ่งในยุคนั้นถือเป็นคณะรำวงที่มีชื่อเสียงและยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นมีผู้ร่วมงานกับเธอหลายคนที่ต่อมาได้เป็นนักร้องชื่อดังเช่นพนมนุพรซึ่งตอนนั้นเป็นกองเชียร์สองบรรจบเจริญพรตอนนั้นก็เป็นกองเชียร์สามบุปผาสายชลกองเชียร์สี่เรียมดาราน้อยกองเชียร์ห้าฉลองผู้สว่างนักดนตรีหกประภา ศิริคำเป็นนางรำซึ่งในตอนที่เธอเป็นนางรำใช้ชื่อว่ายุภาต่อมากองเชียร์และนักดนตรีหลายคนได้ลาออกจากคณะรำวงและเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งเช่นพนมนพพรได้ไปอยู่กับวงดนตรีเทียนชัยสนยาประเสริฐและต่อมาก็ไปมีชื่อเสียงอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์ส่วนบุปผาสายชลเข้าไปอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์โดยสุชาติเทียนทองเป็นผู้ชักนำหลังจากบุปผาสายชลได้ร้องเพลงบันทึกเสียงและเริ่มมีชื่อเสียงกับวงดนตรีจุฬารัตน์ต่อมาศรีไพรใจพระก็พาเธอออกมาตั้งวงชื่อวงว่ากระดิ่งทองและเปลี่ยนเป็นวงศรีไพรใจพระในเวลาต่อมาจากนั้นบุปผาสายชลก็ได้พายุพาซึ่งเป็นนางรำที่เคยร่วมงานกันอยู่ในคณะรำวงมาร่วมวงด้วยและก็พักอยู่ด้วยกันแต่เนื่องจากวงดนตรีศรีไพรใจพระยังเป็นวงใหม่ยังไม่ค่อยมีนักร้องที่มีชื่อเสียงบุปผาสายชลอยากให้เพื่อนมีโอกาสมากกว่านี้จึงแนะนำให้ยุพาได้รู้จักกับเตือนใจบุญพระรักษาซึ่งตอนนั้นอยู่กับวงดนตรีชุมนุมศิลปินของครูจำรัดวิภาตวัฒน์เตือนใจบุญพระรักษาจึงพายุพาไปฝากกับครูจำรัดครูจำรัดรับไว้และให้เดินสายกับวงดนตรีเพลินพรมแดนโดยยังใช้ชื่อเดิมในการร้องหน้าเวทีว่ายุพาอยู่กับวงดนตรีเพลินพรมแดนได้ สองสาม เดือนพอดีช่วงนั้น วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญกำลังต้องการนักร้องเธอจึงลาออกจากวงดนตรีเพลิน พรหมแดนไปสมัครเป็นนักร้องกับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสิบ อยู่กับวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญได้ประมาณ สาม เดือนพอถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เธอก็ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงเป็นเพลงแก้กับครูสุรพลสองเพลงคือเพลงของแท้ย่ะแก้กับเพลงของปลอม
เบื่อจริงๆเบื่อเสียจังเนาะพ่อผู้ชาย
และเพลงบ้าชัดๆแก้กับเพลงมาช่วยกันผลาญ
ได้ฟังเพลงและปวดหัวแอนี่ฉันมีผัวผิดหรือยังไง
ซึ่งทั้งสองเพลงเป็นผลงานการประพันธ์ของครูทองใบรุ่งเรืองครูสุรพลตั้งชื่อนักร้องให้กับเธอใหม่ว่าเพ็ญพักตร์ ลักขณาเพียงไม่นานหลังจากเพลงถูกเปิดออกอากาศเพลงของแท้ย่ะกับเพลงบ้าชัดๆก็ทำให้ชื่อเพ็ญพักตร์ ลักขณาโด่งดังไปทั่วประเทศกลายเป็นเพลงดังสร้างชื่อให้กับเธอเป็นอย่างมากแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าหลังจากเพลงดังไม่นานเธอก็ลาออกจากวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญด้วยเหตุผลส่วนตัวหลังจากนั้นในเวลาไล่เลี่ยกันครูสุรพลก็รับนงเยาว์ดาวสุพรรณและเรียมดาราน้อยเข้ามาอยู่ในวงด้วยหลังจากออกจากวงดนตรีสุรพลแล้วเพ็ญพักตร์ ลักขณาก็ไม่ได้ไปร้องเพลงกับวงไหนอีกเลยตลอดชีวิตเพ็ญพักตร์ ลักขณาแต่งงานกับร้อยตำรวจเอกบุญถิ่นดงหิงและย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนเป็นผู้หญิงชื่อเบญจวรรณดงหิงในบั้นปลายชีวิตเพ็ญพักตร์ ลักขณาป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแต่เจ้าตัวเพิ่งมาตรวจพบตอนที่เป็นระยะที่สี่แล้วจึงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์มะเร็งขอนแก่นแต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นจึงกลับไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลวาปีปทุมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยมีคุณบุญถมปาประแพเภสัชกรคอยดูแลอาการป่วยอย่างใกล้ชิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีรายงานข่าวว่าศิษย์สุรพลรวมน้ำใจช่วยเพ็ญพักตร์ ลักขณาสู้มะเร็งอดีตศิษย์รุ่นสุดท้ายของครูสุรพลสมบัติเจริญเพ็ญพักตร์ ลักขณาเจ้าของเสียงเพลงของแท้ย่ะบ้าชัดๆซึ่งร้องแก้ครูสุรพลถูกมะเร็งขั้นที่สี่รุมเร้าเพ็ญพักตร์ ลักขณาศิษย์ครูสุรพลในรุ่นท้ายๆในวัย หกสิบสอง ปีให้สัมภาษณ์ทีมข่าวคมชัดลึกถึงอาการป่วยด้วยน้ำเสียงแหบแห้งระหว่างนอนรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามว่าพี่รู้ตัวเมื่อเดือนมีนาคมว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตอนนี้ลามลงมาที่ตับแล้วอาการที่เป็นตอนแรกๆรู้สึกปวดเหงือกปวดแก้มเหมือนคนปวดฟันก็เลยไปถอนฟันแต่ก็ไม่หายบวมหมดเลยหมอก็เลยตัดเนื้อไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็งขั้นที่สี่แล้วก็เลยไปรักษาตัวที่ศูนย์มะเร็งขอนแก่นมาตลอดตอนนี้กลับมานอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวาปีปทุมพี่กินอะไรก็ไม่ได้ต้องให้แต่น้ำเกลือแต่ก็ไม่คิดอะไรมากอยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่คิดว่าตัวเราจะเป็นขนาดนี้หวั่นใจเหมือนกันว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่จะมีคอนเสิร์ตจะไปได้หรือเปล่าเพราะกลัวติดเชื้อร่างกายถูกอะไรไม่ได้เลยนี่ก็ติดเชื้ออยู่มันเข้าไปในลำไส้แล้วหมอฉีดยาฆ่าเชื้อให้ทุกวันกินอะไรก็ไม่รู้รสผู้สื่อข่าวถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ศิษย์ครูสุรพลร่วมกันจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือในครั้งนี้เจ้าตัวบอกเพียงสั้นๆด้วยเสียงสั่นเครือว่าก็ดีใจก่อนตายอยากเห็นพี่ๆเขาร้องเพลงอีกครั้งอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆพี่เข้ามารุ่นเดียวกับเรียมดาราน้อยละอองดาวสกาวเดือนตอนนั้นเข้าวงดนตรีครูสุรพลไม่นานก็ได้อัดแผ่นเสียงเพลงของแท้ย่ะกับเพลงบ้าชัดๆเลยสองเพลงนี้อัดวันเดียวกันพี่ออกจากวงครูไม่ถึงห้าเดือนครูก็เสียชีวิตส่วนสาเหตุที่ออกมาก็เพราะเรื่องส่วนตัวด้านภาวนาชบาไพรศิษย์ครูสุรพลรุ่นแรกบอกถึงการร่วมแรงร่วมใจของศิษย์ครูสุรพลและศิลปินหมอลำชั้นนำของอีสานว่าเราอยากได้เงินมาเป็นค่ารักษาให้เพ็ญพักก่อนหน้านี้มีพยาบาลที่โรงพยาบาลวาปีปทุมเขาหาเบอร์พี่จากทางอินเทอร์เน็ตแล้วโทรมาที่บ้านบอกว่าเพ็ญพักป่วยอยากให้ไปดูแล้วคุณบุญถมประภาแพรซึ่งเป็นเภสัชกรเขาดูแลอาการเพ็ญพักอยู่เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายสูงมากจะช่วยกันอย่างไรพี่ก็ไปหาเขาที่มหาสารคามวันนั้นหมอให้คีโมเพ็ญพักครั้งสุดท้ายพอดีบุญถมก็เลยมาเจอกับพี่เราก็คิดเรื่องคอนเสิร์ตแต่ถ้าจัดที่กรุงเทพก็ต้องใช้ทุนมากเลยตกลงจัดกันที่มหาสารคามเลยโดยทางคุณบุญถมช่วยประสานงานสถานที่และศิลปินที่โน่นส่วนพี่ก็มีนักร้องพี่ๆน้องๆหลายคนไปช่วยกันเช่นรุ่งเพชรแหลมสิงห์เพชรโพธารามมนไพรลูกราชบุรีเรียมดาราน้อยรุ่งนภาดารากูลน้ำอ้อยพรวิเชียรสายทองนโคราชเป็นต้นส่วนนักร้องทางอีสานที่มาช่วยครั้งนี้ก็มีศักดิ์สยามเพชรชมพูเทพพรเพชรอุบลสรเพชรพินโยเหลืองบริสุทธิ์ประสานเวียงสีมารุ่งโรจน์เพชรธงชัยตลกหนิงหน่องซุปเปอร์ยาวใหญ่หน้ายานเสียงหลอดเสียงหลอยโดยงานจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานักร้องคนไหนที่อยากร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เราก็ยินดีค่ะจากคอนเสิร์ตวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ได้เงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งพอเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแต่ก็ยื้อชีวิตของเพ็ญพักตร์ลักขณาได้แค่เจ็ดเดือนกว่าๆในที่สุดเธอก็เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาในวัย หกสิบสอง ปีเจ้าภาพนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วาปีปทุมและทำการฌาปนกิจเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Huadee Channel ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณเพ็ญพักตร์ลักขณามาณโอกาสนี้ด้วยครับและขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและหนังสือพิมพ์คมชัดลึกขอบคุณมากครับ